เรียบร้อย เรียบร้อยบอกแล้วอย่าให้ขาปลา ขาดเลย
ไปไปเบิ่ง ไปเบิ่ง
เดี๋ยวอยู่บ้านอ่ะ เอาเจ็บหน่อยเนาะโอ้
ตอนนี้ก็หาวิธีอยู่ครับ <laughs> มันต้องดึงสองขั้นน่ะมันจะ ตอนแรกดึงเที่ยแรกอะ บ่ได้ใส่โฟวิวครับ ก็เลยบ่ขึ้น เขาถอดผาหน้าออกได้บ่ว่าหมี ถอดผาหน้าออกก่อนน่ะเกกาว่ะ มันติโศกน้ำ เดี๋ยวถ้าถอดผาหน้าออกดึงเวียงไปพุ่นเลย กดไป เอายกให้รถดีขึ้นอีกมีเดี๋ยวถอดผาหน้าก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันแห้งดึงบ่พ่อครับ มันลงเลิกเหรอ พอพ่อนี่ถอดผาหน้าออกรถ เออถอดออกเลย นั่นตะลักตัวนั่นถอดออก เอามือดึงออกเลยเออ เดี๋ยว เอาผาเอารถไถมาดึงนี่ออกเลย ทอมถอยถอยรถนะ ถอยรถมาเดี๋ยวดึงผาหน้าออกเลย เอาสลิงออกแล้วก็มาดึงผาหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวไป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 มันสิลูกออกเอง
พ่อตัวนี้แหละ
เดี๋ยวคล้องเส้นเดียวกับพ่อ พ่อใหญ่บุญเจ้าระวังมือเจ้า
เอารถไถดึงออกแล้วบ่
อ้าวผูกแนวใดเนาะ เอาคัดแน่จะคัดแน่ยังน้อย มีเอาคัดแน่ยังน้อยบ่อยู่ดอก ไปดึงไป
ค่อยๆเด้อ ค่อยๆค่อยๆ
เออเออเออ ไปค่อยๆดึงออกไป
เดี๋ยวไปเพียละ
เออไปเลยไปไปไปรถเอาไปเลย
ไปยังไง
พออยู่ห่าง
บ่ต้องหรอกเดี๋ยวลองดึงเลย ตอมดึงออกไปเลยตอม
ตอมดึงออกไปเลย
ทบเดียวขาดบ่วะ ฮะหมี บ่ขาดดอก ดินมันนิ่มอยู่ เอาขอใส่ฟังนี่เลย
สองทบอ่ะ
แล้วแต่ทบมันสิขาดบ่ล่ะ พุ่นพุ่นดึงไว้พุ่นดึงไว้เสือเหลืองเลยตั้งลำไปพุ่นเลย
ตั้งหน้าไปบุญ
เอาทบเดียวนี่ละหมี
เรียบร้อย
สองทบก็ได้แล้วแต่ เดี๋ยวไปครับให้ เดี๋ยวให้ตอมมาจับกล้องให้ก่อน สาม มาจับกล้องให้ไอ้หน่อยแล้ว เดี๋ยวไอ้ไปถามให้ ให้จับกล้องให้ไอ้หน่อยเร็ว มีพ่อจะออกที่บางกล้องไปนี่ นี่ละเอาให้เห็นรถนี่ละอะจับไว้ทางนั้นมันมีไอ้นั่นเด้อจับนิ่งๆ
เรียบร้อย เรียบร้อยบอกแล้วจะให้สามมา ขาดเลย โอ
ไป้ไปเบิ่งไปไปเบิ่ง
โหอยู่บ้านอ่ะ เขาเก็บหน่อยเนาะโอ้
เฮ้ยหมวกไผนี่ เรียบร้อยเด้อครับเรียบร้อยดึงแห้งโพดขาด ถ้าดึงคอยกับบ่ขึ้น หมวกไผ หมวกไผนี่
ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มาบ่
หมวกไผ ขาดเลยครับดึงแห้งโพด แม่นหมวกตัวบ่
เด้อเด้อ
ข่อยกับฟ้าวคือกันเด้นี่ ว่าสิไปขุดทอยเขาเมีย เอา โซ่ก็ได้โซ่อยู่ แมคโคร
หลังบ้าน
พยายบุญโซ่ข่อยอยู่เทิงแมคโคร อยู่แทเลอร์ล่ะอยู่หมอง บ่ได้อยู่เทิงแมคโครดอกอยู่น้ำแทเลอร์ เออนี่สิไปเอาบ่บุญ เห็นแล้วมันสิขึ้นแล้วนี่ ดึงแห้งไปนี่จนสลิงขาด ให้เขาให้เขาดึงอย่างดีว่ะ ดึงบอกแห้งจนสลิงขาด บ่ใส่เกียร์ว่ะนี่แหมตาย บ่มีห้อยล้อหมุนเลย ล้อก็บ่หมุนมันสิขึ้นบ่ นี่แหละครับมันต้องกระชากจักหน่อยแต่บ่กระชากบ่ขึ้นดอก แต่กระชากจักสิขึ้นบ่ขึ้นแต่ที่แน่ๆสลิงขาดไปแล้ว เดี๋ยวรอชม เปียวสลิงมาครับ